สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Toon Cup นะครับ แต่ว่าคือผมจะต้องพูดดังหน่อยนะ เพราะว่า เพลงมันดังมากเลย นี่ดูผมปรับระดับเท่านี้ ดังเลยอะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ตัวละครไหนดูสิ ตัวละครแต่ละตัวก็จะเป็น ตัวละครในแบบการ์ตูนต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น เบนเทน Powerpuff Girl เอ้ยไม่ใช่ อาจจะใช่มันน่าจะมีแหละ ก็คือเป็น นี่ไง CN อันนี้แหละ มาตัวลิ ถัดไป โอ้โห เบิ้ล นี่จะมีตัวต่างๆนะ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก เอาตัวอะไรดีอะ แพนด้า จะแบ ตัวไหนได้บ้างเนี่ย เอาแพนด้าก็ได้แพนด้าฟรี เอานี่ไอซ์แบร์ เอาแพนด้าตัวนี้เลยก็ได้ ผู้เล่น2เอาเพื่อนของมันเลย เอ้า ตัวนี้ก็ได้กัมบอล ถึงแม้ผมจะไม่เคยดูแต่ผมเอาแบบ เอ้า3ตัว เดี๋ยวกี่ตัว แม่ ดูผมเล่นเปล่า
ครับ
โอเค พร้อม โอเค โอ้โห อย่ากรีดดังสิครับ อย่ากรีดกันดังครับผมรำคาญครับ โอเค โว้ โอ้ย นี่ มาเลยมาเลย ยืด อ้าว วืดอ้าววืด พับ ยัดปู เข้าประตู เมกะ โอ้ลูกบอล ลูกนี้นี่แหละอะ เฮ้ย เฮ้ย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  เอา เอา เฮ้ยเกมนี้เล่นยากอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไป เอ้ยโอ๊ยได้แล้วอ่ะ ไม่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  เอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนฝั่งบ้าง โอเค โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตอนนี้เป็นตัวไหน โอ้ย เดี๋ยว ยากอ่ะ โอ้ย เอา เอาเก็บกล่องเหรอเอาจะเก็บกล่องด้วยเหรอ เอาใหม่ แล้วถ้าเกิดเจอกล่องเก็บกล่องทันที เอ้ยเราต้องตีฝั่งไหนเราต้องฝั่งไหน เดี๋ยว โอ้ยพลาด เอาเฮ้ยเดี๋ยว ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเฮ้ย นี่ เอาอ่อนเอ้ย อ้าว เล่นยากอ่ะ วู้ วู้ เข้าประตู เฮ้ย เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยโอ๊ย เอ้า เปลี่ยนฝั่งโอเคเราไปฝั่ง เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง รู้สึกแบบ โอ๊ย ยืยเก็ตทับ เอา โอ๊ยมัน เอาไม่ได้ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาสรุปคือแพ้ เอเชียแปซิฟิก มีไทยปะโอเคนี่ไทย เลือก กัปตัน เอาเป็น อันนี้ละกันบอสซัม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฟิน ไหนนะ ผู้เล่น2เอาตัวนี้เลย ผู้เล่น3นี่ก็คือ น้องตัวเล็กเล็ก บับเบิ้ล เกม Powerpuff Girl พร้อม ไอร์แลนด์เหนือ สู้ แม่เชียร์ผมหน่อย
สู้
แค่นั้นเองเหรอ 1 คะแนน เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะยาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แก๊ง Powerpuff Girl ของเราต้องไม่แพ้ โอ๊ยเกือบไม่รอด โอ้เย่ อย่าคิดว่าผมไม่ เก่ง ปู เฮ้ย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  โอ๊ย นี่มาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่กลัวโอ๊ย โอ๊ย เอา โอ๊ย โอ๊ย โอเค พักครึ่ง เปลี่ยนฝั่ง มันจะรู้สึกไม่ถนัดตลอดเลย โอเค นี่ ขอลุยบ้าง ขอลุย ลุยรู้ ปัง เฮ้ย โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ หรือใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Double Future แล้วก็ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บัสซัมจู ก็คนมันเก่งอะครับ ก็คนมันเก่งอะครับ บอสส้มสู้ๆบอสส้มอาจจะได้กินข้าวเลย <laughs> ส้ม ทุกคนรู้ไหมตอนแรกอะแพ้ตลอด แต่ตอนหลังๆมา ปู ปู ใช้หลักการเดิมครับทุกคน หลักการเดิม สรุปคือต้องเล่นกี่รอบครับ ต้องเล่นกี่รอบ ต้องเล่นกี่รอบ 10เอ้ยเอ้ย ไม่ยากปิ้วดู ต้องขอถามก่อน ต้องเล่นกี่ครั้งถึงจะชนะเนี่ย ฮะ คุณชนะ ก็ชนะ
ยังไม่จบเลย
เย้ เดี๋ยว EP หน้าค่อยมาต่อนะครับ ตอนนี้กรีซ คอสตาริกา เบลเยียม แล้วก็ไทยชนะนะครับ เบลเยียมชนะฟิลิปปินส์ ไทยชนะไอร์แลนด์เหนือ กรีซชนะ ปารากวัย
ปารากวัย
ฮะ
ปารากวัย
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 ปารากวัย แล้วก็คอสตาริกา ชนะ ฮังการีนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ